สวัสดีค่ะ
สวัสดีคร
สัวัสดีค่ะพี่ธรรมนูญ
บ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ ช่องเจ้หมวยเบิกบานนะคะ วันนี้มาเบิกบานอยู่ที่ศูนย์พระบารมีสมเด็จของพี่ธรรมนูญนะคะ ที่จังหวัดนครปฐมนะคะ วันนี้พี่ธรรมนูญ เอาเหรียญอะไรมานำเสนอคะ
หลวงปู่สุขปากคลองมะขามเฒ่าครับ
ค่ะ
สวัสดีครับ ท่านสมาชิก และ เอฟ ซี ตลอดทั้งท่านผู้ฟังผู้ชมครับ ผมบารมีพระสมเด็จธรรมนูญนะครับ ศูนย์อยู่ที่กมที่ห้า ตลาดนัดเครื่องบิน
ค่ะ
นะตำบลวังตะกูอำเภอเมืองจังหวัดนครปฐม
ค่ะ
นะวันนี้ผมจะนำเสนอพระ เหรียญหล่อหลวงปู่สุข วัดปากคลองมะขามเฒ่า
ค่ะ
สร้างในปีพศ สองสี่หกหกนะครับ เป็นเหรียญหล่อโบราณ มีพิมพ์ หลวงปู่สุขยืนถือไม้เท้า และ เหรียญเสมา
ค่ะ
เนื้อทองเหลือง
นี่นะคะ
ขันลงหินนะครับ
ค่ะ อ่าแล้วเหรียญที่สี่
สำหรับแล้วก็อันนั้นก็เป็นเป็นเหรียญหล่อ
อันนี้เป็นอะไรคะ อ่าเป็นเหรียญหล่อทั้งหมดนะคะ
เหรียญหล่อทั้งหมดครับ
ค่ะ
นะอันนี้อภินิหารของหลวงปู่สุขนะ ท่านมีอภิอภิญญาญาณมากนะครับ
ค่ะ
ผู้คุณพยนต์ล่องหน
อืม
หายตัวได้ครับ
อ๋อ
วิชาอาอาคมของท่านก็เข้มขลัง สามารถเสกช้าง ที่ใหญ่ๆเนี่ย ให้เป็นแมลงวัน
อันนี้คือเป็นเรื่องเล่าแต่เป็นเรื่องจริงใช่ไหมคะ
เป็นเรื่องจริงครับ
อ๋อ
เสกช้างให้เป็นแมลงวัน
อือหือ
นะ เสก เพราะว่าอาคมท่านนั้นเข้มขลังมากครับ
อืม
เสกหัวปลีให้เป็นกระต่าย
อ่า
นะอันนี้เรื่องจริงนะเสกหัวปลีให้เป็นกระต่าย
มีประวัติลงไว้ใช่ไหมคะ
ครับ
อืม
เสก คนให้เป็นจระเข้
อ่าค่ะ
เสกใบไม้ให้เป็นต่อเป็นแตน นะ
โอ้โห
ไม่ธรรมดาครับไม่อย่างนั้นไม่อย่างนั้นท่าน กรมหลวงชุมพรจะขอเป็นลูกศิษย์เหรอ
อ๋อใช่ใช่ใช่
นะ
ใช่ค่ะ
เพราะพระองค์พระองค์นี้ไม่ธรรมดานะครับ
อื
นะเป็นเหรียญหล่อทำอ่าหล่อนี่ครับ
ม
อ่ะด้าน ด้านด้านอภินิหารนั้นก็เป็น เรื่องลือบูชาของ
อืม
คนที่พบเห็น
ค่ะ
นะครับ อ่าแล้ว ใครแฝงของท่านไปเนี่ย เรื่อง เกี่ยวกับเรื่อง พุทธคุณนั้นล้นติดล้นเปลี่ยมไปหมดนะฮะ
ค่ะ
พุทธคุณ ทางด้านแคล้วคลาดอยู่ยงคงกระพัน นะ ดีนักแลครับ
ค่ะ ทุกอย่างนะคะแถม
ทุกอย่างครอบจักรวาลหมดครับ
อภินิ อภินิหารนี่คืออภินิหารแบบเหลือเชื่อนะคะ
อ่ะก็บอกแล้วนะฮะเสกหัวปลี
แสดงว่าใครใครมีหลวงปู่สุขขึ้นคอนี้ไม่ธรรมดาสิคะ
ไม่ธรรมดาครับ
อือหือ
อันนี้สามารถผ่านเครื่องเซนได้นะครับ ตรวจด้วยเครื่องเซนอิเล็กตรอนเลยครับถ้าไม่แท้ยินดีคืนเงินครับ
อืม อ๋อ
แต่ถ้าแท้ก็ต้องเอาไปครับ
อืม ปล่อยราคาจับต้องได้ไหมเนี่ย
อ่าราคาที่จับต้องกันได้ครับอ่ะเราจะมาดูกายภาพของเนื้อพระกันนะครับ
อ่าเอาองค์ไหนคะ
ว่าว่าเป็นว่าเป็นว่าเป็นยังไงนะครับอ่ะ
อืม
องค์ไหนก็ได้ครับเลือกเอาเลย
เอาองค์ไหนก็ได้ค่ะ
เนี่ยองค์นี้ก็ได้ครับ
อืม
เนี่ยผมจะเอาองค์นี้ไปขึ้นนะ
เอาเก่าๆนี่แหละค่ะ
อ่าดู
เดี๋ยวเราดู
ดูเนื้อพระกันนะครับ
ค่อยดูไปพร้อมกันนะคะ
อ่าดูไปพร้อมๆกันนะว่าพระเก่าแท้ถึงยุค ท่านจะเป็นยังไง ครับ อ่ะเรามาดูกายภาพกันนะครับ กายภาพของเนื้อพระนะ
อือหือ
ว่าสวยล้ำค่ายังไงดูนะครับ
โอ้โหนี่ค่ะนี่นี่เหรียญนะคะเหรียญที่ว่าเก่าๆแต่ ที่
นี่ครับ
ตะกี้ชัดแล้วค่ะ
ฮะ
ตะกี้ชัดแล้ว
อ่าผมต้องการจะให้เขาเห็นไอ้ไอ้อะไรนะอ่าต้องการจะให้เขาเห็นอ่าออกไซด์หน่อยครับนะดูฮะ
อืม
ออกออกไซด์ขึ้นครับเลยนะ ดูออกไซด์นะ นะฮะพระแท้ต้องเป็นแบบนี้ฮะ
อืม
ดูฮะสนิมสนิมขึ้นปึ๊ดเลยไหม
อ๋อ
สนิมเอา ชัดๆอีกหน่อยก็ได้ครับ
เหมือนเหมือนหินเลยนะพี่นุ่น
อ่ะ อ่า
เหมือนหินเลยเนาะ
ดูฮะ
โอ้โหชัดมากเลยนะคะ
ครับเนี่ยออกไซด์ขึ้นสนิมขึ้นเต็มไปหมดเลยฮะ
อืม
ออกไซด์ขึ้นสนิมขึ้นเต็มไปหมดแล้ว
โอ้องค์นี้สวยมาก
ครับเครื่องเซนนี่สบายมากนะครับ ตรวจด้วยเครื่องเซนนี่สบายมากนะครับ นะออกไซด์ขึ้นเต็มไปหมดเลยฮะเนี่ยเนี่ย นะ ออกไซด์มันออกมาเป็น มันเป็นสนิมแล้ว
อืม
ฮะ
นี่ขึ้นเป็นชั้นๆชั้นๆเต็มเลยนะคะ
ขึ้นเป็นชั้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 นดูนะครับดูฮะ ดูฮะ
โอ้โห สวยมากเลยนะคะพระองค์นี้
ครับ
สวยสุดๆเลยค่ะ
ครับ ดู
นี่ตรงขอบนี่
นี่นี่ตรงหูครับตรงหู
อ๋อ นี่ขนาดตรงตรงหูนี่ยังขึ้นแคลไซต์
อ่า
ชั้นๆกันเลยนะ
อืมนะ ดูนะครับ อ่ะเรามาดูด้านหลัง ด้านหลังก็ออกไซด์ดูนะฮะ ดูนะครับ ออกไซด์ ดูออกไซด์ มันเปลี่ยนกายกายภาพแล้วอะดูเนี่ยเห็นไหม
อืม
ความเก่าอะ จึงได้แบบว่าให้ไปตรวจเครื่องเซมได้เลยครับพระผมนี้ถ้าไม่ไม่ผ่านเครื่องเซม ยินดีคืนตังค์ ให้นะครับเพราะเป็นพระที่สวยล้ำค่ามากนะครับถ้าใครไม่มีบุญไม่มีบารมีไม่มีวาสนานี้หมดสิทธิ์เอาไปครอบครองและเป็นเจ้าของพระแท้ๆอย่างนี้นะครับหายากนะครับ
อืม
นะคนเห็นก็จะเกิดความหลงไหล ในพระที่สวยงดงามอย่างนี้นะครับหลวงปู่สุขนี่ไม่ธรรมดานะครับ เป็น กรมหลวงชุมพร ยังเป็นลูกศิษย์ท่านเลยครับ
อืม
ผมมีจำจำนวนจำกัดนะฮะ เหรียญเหรียญหล่อเนี่ยนะฮะ เสกหัวปีให้เป็นกระต่าย เสกคนให้เป็นจระเข้
อืม โอ้
อ่าลองดูที่ฮะ
คือคือมหัศจรรย์
เสกใบไม้ให้เป็นต่อเป็นแตนได้
คือเป็นเรื่องมหัศจรรย์แต่ก็เป็นเรื่องจริงนะคะ
อ่า ครับ เสกได้
เป็นเรื่องมหัศจรรย์
เป็นต่อเป็นแตนได้
นี่เนี่ยคนอยากได้แต่หลวงปู่สุข
อ่าหลวงปู่สุขปากคลองมะขามเฒ่านี่นะครับ
แต่ แต่หายากอะสิ
ครับอ่าเสกต่อให้เป็นแตนยังไม่พอ ยัง ยังกล้าเสกอะไรอ่ะอ่า กรมหลวงชุมพรนะเอาเหรียญท่านไปวางไว้นะฮะอ่าไปวางไว้เสร็จแล้วก็ท่านเอาปืนลองยิงป้องป้องป้อง
อ้าวเหรอ
ยิงไม่ออกเลยแม้แต่นัดเดียว
มีรองแบบนั้นด้วย
ลองเลยท่านลองเลยเพราะว่าไม่งั้นไม่งั้นกรมหลวงชุมพรจะบอกอ่าขอเป็นลูกลูกศิษย์ท่านนะนะ
ธรรมดา อืม
ครับอ่ะสุดท้ายนี้ผมก็
ค่ะ ก็ แบ่งปันนะคะ
ราคาแบ่งแบ่งปันได้นะครับ
ค่ะ
ราคาไม่แพง
เดี๋ยวทักมาที่หมวยแล้วก็ทักมาที่ธรรมนูญนะคะเบอร์โทรใส่ใต้ลิงก์ทุกคลิปนะคะ
นะ ครับ ครับ
ค่ะคลิปนี้ก็สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ฝากติดตามช่องเจ๊หมวยเบิกบานด้วยนะคะ